สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องข่าวข้างบ้าน รายการที่จะหยิบเอาเรื่องราวใหญ่โตระดับชาติ มานั่งคุยกันให้เข้าใจง่ายๆ เหมือนเพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟังถึงชานเรือนครับ วันนี้เรามี 3 เรื่องใหญ่ที่เข้มข้นมากๆครับ เริ่มจากเรื่องความลับระดับโลก เมื่ออาจารย์ปณิธานออกมาเปิดเผยว่าทรัมป์จริงจังกับศึกไทยกัมพูชามากกว่าที่เราคิด และสหรัฐกำลังบีบให้จบแบบไหน ต่อด้วยการเปิดตัวแคนดิเดตนายกคนใหม่จากเพื่อไทย ดร.เชน หลานชายทักษิณ ที่ประกาศลั่นว่าไม่กลัวชะตากรรมซ้ำรอย และปิดท้ายด้วยวิวาทัศน์เดือดเลือดพล่าน เมื่อดร.อานนท์ซัดพรรคส้มว่าเป็นเผด็จการทางความคิด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ผมสรุปมาให้แล้วไปติดตามกันเลยครับ ข่าวที่ 1 วิเคราะห์เจาะลึก สหรัฐพลิกเกมศึกไทยกัมพูชา ทรัมป์เขียนเองกับมือ นี่คือเรื่องใหญ่ที่สุด คุณผู้ฟังครับ เรื่องแรกวันนี้ต้องขอพาทุกท่านไปเกาะขอบเวทีโลก แล้วมองกลับมาที่ชายแดนบ้านเราครับ เพราะล่าสุด รองศาสตราจารย์ดร.ปณิธาน วัฒนายากร อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และกรรมการด้านการต่างประเทศ ได้ออกมาวิเคราะห์สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาได้อย่างน่าสนใจ และน่าขนลุกไปพร้อมๆกันครับ อาจารย์ปณิธานบอกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องทะเลาะกันของเพื่อนบ้านแล้วนะครับ แต่มันมีน้ำหนักความสำคัญไปถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มากกว่าที่หลายคนคาดการไว้ครับ เพราะในยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติ หรือ National Security Strategy ฉบับใหม่ล่าสุด มีการระบุชัดเจนในบทแรกเลยครับ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นลายมือของคุณทรัมป์เขียนเองเลยว่า ประเด็นความขัดแย้งในพื้นที่นี้คือเรื่องใหญ่ที่สุดครับ ทำไมถึงใหญ่ขนาดนั้น อาจารย์ปณิธานขยายความว่า เพราะพื้นที่ไทยกัมพูชา คือจุดศูนย์กลางของการแย่งชิงอิทธิพลอย่างเข้มข้น ระหว่างสหรัฐกับจีนครับ สหรัฐมองว่าไม่อยากให้เกิดสงครามตัวแทนขึ้นที่นี่ เพราะพันธมิตรของเขาในแถบนี้ ทั้งฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และที่สำคัญคือไทย ล้วนมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ทั้งสิ้นครับ หากไทยไม่ทำตามข้อเรียกร้อง หรือปล่อยให้สถานการณ์บานปลาย ผลกระทบที่จะตามมาอาจไม่ใช่แค่เรื่องกระสุนปืน แต่จะลามไปถึงเรื่องภาษีและการค้าแบบไม่ต้องสืบเลยครับ ตอนนี้สถานการณ์การสู้รบ อาจารย์วิเคราะห์ว่าถูกจำกัดวงอยู่ใน 7 จังหวัดชายแดน โดยมี 5 จังหวัดที่เดือดเป็นพิเศษ เป้าหมายของไทยตอนนี้คือต้องผลักดันกัมพูชาออกไป และสร้างสิ่งที่เรียกว่าแนวต้านหรือ buffer zone ให้ได้ครับ และจุดที่น่าสนใจคือ แนวคิดเรื่องเขตมนุษยธรรมครับ คือการกันพื้นที่ให้คนไทยที่อพยพได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย และให้คนกัมพูชามาพักรอการส่งกลับ ซึ่งไทยเราต้องตั้งเป้าว่าต้องรบให้จบแบบที่เรายอมรับได้ คือต้องทำให้พื้นที่ปลอดภัยก่อน แล้วค่อยกลับไปเจรจา โดยใช้เงื่อนไขของผู้ชนะครับ อาจารย์ปณิธานยังทิ้งท้ายประเด็นที่ต้องระวังสุดๆไว้ด้วยครับ นั่นคืออำนาจต่อรองของสหรัฐ คุณผู้ฟังทราบไหมครับ ว่าระบบส่งกำลังบำรุง อะไหล่และวิธีการรบของกองทัพไทยกว่า 80%ขึ้นอยู่กับอเมริกันครับ นี่คือไพ่ตายที่เขาถืออยู่ ถ้าเราดื้อมากๆ เขาอาจพลิกไปหนุนกัมพูชาได้ เพราะนายทหารระดับสูงของกัมพูชาก็ซี้กับอเมริกันไม่น้อยครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีครับ การที่ทรัมป์ยังนิ่ง ยังไม่โทรสายตรงมาด่า อาจแปลว่าเขาเข้าใจเงื่อนไขความมั่นคงของเรา และกำลังหาทางลงหรือ end state ให้ทั้งสองฝ่ายลงจากหลังเสือได้อย่างสง่างาม หรือที่เรียกว่า win-win นั่นเองครับ สรุปง่ายๆก็คือ งานนี้ไทยต้องเดินเกมการทูตควบคู่การทหารอย่างระวังตัวที่สุด โดยมีมหาอำนาจจ้องตามไม่กระพริบอยู่ข้างหลังครับ ข่าวที่ 2 เปิดใจดร.เชน ทายาทเพื่อไทย ลั่นพร้อมเป็นนายก ไม่กลัวจุดจบแบบชินวัตร ข้ามมาที่เรื่องการเมืองภายในกันบ้างครับกำลังเป็นที่ฮือฮาเมื่อพรรคเพื่อไทยเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นั่นคือคุณยศชนัน วงศ์สวัสดิ์หรือดร.เชน ลูกชายของอดีตนายกสมชาย และคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวคุณทักษิณนั่นเองครับ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา ดร.เชนได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ โดยตอบคำถามที่หลายคนสงสัยแบบตรงไปตรงมาครับ คำถามแรกที่หนีไม่พ้นคือกลัวไหม กลัวชะตากรรมจะซ้ำรอยคนในตระกูลชินวัตรหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณ คุณยิ่งลักษณ์หรือคุณแพทองธาร ดร.เชนตอบเสียงดังฟังชัดว่าไม่กลัวครับ ท่านบอกว่าตั้งก้าวขาออกมาจากอาชีพนักวิชาการแล้ว ก็พร้อมรับมือ ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลก็พร้อมเป็นนายกทันที ส่วนเรื่องชะตากรรมนั้นท่านบอกว่าเรากำหนดเองได้ แม้คนในครอบครัวจะกังวล แต่ถ้าไม่ได้ทำประเทศก็จะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องการเมืองขั้วครับ ดร.เชนถูกถามว่าจะจับมือกับใคร ระหว่างค่ายส้มพรรคประชาชน หรือค่ายน้ำเงินพรรคภูมิใจไทย คำตอบคือร่วมงานได้หมดครับ ดร.เชนบอกว่าไม่ได้มองพรรคประชาชนเป็นคู่แข่ง แต่มองว่าทุกคนต้องทำงานร่วมกัน การจะจับมือกับใครให้ดูที่ 2 อย่างคือ 1. นโยบายไปกันได้ไหม และ 2. ประชาชนเห็นควรหรือไม่ ส่วนเรื่องที่คนมองว่าเพื่อไทยยุคนี้ตกต่ำเลือดไหลออก ท่านกลับมองว่าเป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงประเทศครับ ส่วนเรื่องคลิปเสียง uncle หรือคุณลุงที่เป็นดราม่าก่อนหน้านี้ ดร.เชนชี้แจงว่าเป็นความพยายามรักษาอธิปไตย โดยยึดหลักการทูตควบคู่กับการทหาร และตอบโต้ให้ได้สัดส่วนครับ สรุปแล้ว ดร.เชน ยศชนัน มาด้วยมาดนิ่มๆ แต่มั่นใจ พร้อมสานต่อนโยบายตระกูลชินวัตรและเปิดกว้างกับทุกขั้วการเมืองครับ โดยตั้งเป้าสสไว้ที่ 200 ที่นั่งครับ ข่าวที่ 3 ดร.อานนท์ซัดแรง พรรคส้มคือเผด็จการทางความคิด สสเป็นแค่ดาวเคราะห์ไร้แสง ปิดท้ายวันนี้ด้วยวิวาทะเดือดๆจากฝั่งนักวิชาการฝีปากกล้า ผศ.ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์จากสถาบันนิด้าที่ออกมาโพสต์ Facebook ถึงกรณีที่อดีตสสพรรคประชาชน ถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ลงสมัครเลือกตั้ง จนออกมาโวยวายกันยกใหญ่ครับ งานนี้ดร.อานนท์โพสต์ปลอบใจแบบเจ็บจี๊ด โดยระบุว่าอดีตสสเหล่านั้นไม่ควรโวยวาย เพราะรู้อยู่แล้วว่าพรรคนี้คือพรรคนายทุนสามานและเป็นเผด็จการทางความคิด ใครที่ไม่เห็นด้วยหรือไม่ยอมล้มเจ้าก็จะถูกขับไล่หรืออัปหิออกไป ดร.อานนท์ยังเปรียบเปรยโครงสร้างพรรคไว้อย่างน่าสนใจครับ โดยใช้คำว่าโปลิตบูโร หรือคณะกรรมการบริหารที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ท่านบอกว่าสสพรรคประชาชนส่วนใหญ่เป็นเพียงดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสงในตัวเองครับ ที่ได้เป็นสสมาได้ก็เพราะเกาะกระแสพรรค เกาะกระแสที่ไซเบอร์วอร์รูมปั่นขึ้นมา ตัวสสเองบางคนไร้ราคา อ่านเลขผิดผิดถูกถูกหรือมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม สารพัดคดีอาญา ดร.อานนท์ทิ้งท้ายไว้อย่างเจ็บแสบครับ ว่าเลือกตั้งรอบนี้กระแสพรรคไม่มีแล้ว การไม่ได้ลงสมัครอาจจะเป็นเรื่องดี ให้เอาเวลาไปพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนจากเศษดาวตกให้เป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงในตัวเองดีกว่า อย่าไปเสียเวลาเรียกร้องอะไรจากพรรคที่เป็นทุนนิยมสามานเลย เรียกได้ว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่เผ็ดร้อนและตีแสกหน้าอดีตพรรคขวัญใจคนรุ่นใหม่อย่างจังเลยทีเดียวครับ